รายงานผลการปฏิบัติดี Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านหาดเค็ด ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขต หนึ่ง โรงเรียนบ้านหาดเค็ด ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์เจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ด้วยจัดการศึกษาที่เน้นพัฒนาทักษะด้านอาชีพของผู้เรียน พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพ สร้างความรู้คู่คุณธรรม และปลูกฝังความพอเพียง ความมีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต โดยยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เพื่อเป็นการต่อยอดแนวคิด สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านหาดเค็ด ได้พัฒนานวัตกรรม รูปแบบการบริหารจัดการ สร้างสรรค์คนดีสีหาดเค็ด ด้วยคนดีโมเดล ที่เน้นกระบวนการพัฒนาโรงเรียน ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย มารยาทงาม เพื่อให้ผู้เรียนมีวิถีคนดี และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติด้วยคนดีโมเดล สร้างคนเก่ง คนดี มีคุณภาพให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไป สอง เพื่อสร้างให้ผู้เรียนมีคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหาดเค็ด คือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย มารยาทงาม สาม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้ผู้เรียน มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง รู้จักแยกแยะ และช่วยกันสร้างคนดีให้กับบ้านเมือง สี่ เสริมสร้างให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง มีความรักความภูมิใจ ความศรัทธาในศาสนา และยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายใต้การดำเนินงาน ด้วยนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีสีหาดเค็ด คนดีโมเดล ได้เกิดรูปแบบการดำเนินงานตามกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง สร้างความตระหนักรู้แก่ครูและนักเรียน โดยผู้บริหารโรงเรียนมีการมอบนโยบายเพื่อรับรู้และสร้างโอกาสในการขับเคลื่อนในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาลงสู่การปฏิบัติ มีการจัดทำแผนการขับเคลื่อน การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการดำเนินการเพื่อกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้ โดยมีการวิเคราะห์ปัจจัยสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการสร้างสรรค์คนดี โดยหาดเค็ดโมเดล A Know How สร้างวิธีการหาองค์ความรู้ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และสร้างแนวคิดการศึกษา การตระหนักรู้ และการปฏิบัติตนอย่างมีวินัย O Operate กระบวนการดำเนินการพัฒนา เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีการมอบหมายงานให้บุคลากรออกแบบกิจกรรม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของโครงการ อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้บุคลากรเข้าใจถึงกระบวนการพัฒนาผู้เรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมวิถีคนดี การมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง กิจกรรมยึดมั่นในศาสนา มีการดำเนินงานตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมการเรียนการสอนธรรมะ กิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน โดยครูมีการดำเนินกิจกรรมในรูปแบบของการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมพัฒนาสถานที่ในชุมชนในวันสำคัญต่างๆ ตลอดจนกิจกรรมที่ดำเนินการร่วมกับชุมชน ได้แก่ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ N Network การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคนดี โรงเรียนบ้านหาดเค็ด มุ่งเน้นในการพัฒนาคนดีทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีภาคีเครือข่ายในพื้นที่ให้ความร่วมมือ D Development การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน นักเรียนเข้าร่วมการพัฒนาตนเองด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย โดยโรงเรียนจัดการส่งเสริมระเบียบวินัยในด้านต่างๆ เช่น ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ การเคารพกฎระเบียบของสังคม ตลอดจนการทำกิจกรรมที่จะสร้างความรู้ ควบคู่กับการมีระเบียบวินัย E Evolution การประเมินเพื่อพัฒนา การสร้างพื้นฐานนักเรียนที่ดี โรงเรียนบ้านหาดเค็ดมีการตรวจสอบพฤติกรรมที่บ่งชี้ และแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนของการมีวินัยในตนเอง ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆของโรงเรียน E Ender and Enough การเผยแพร่ผลงานและความยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการสร้างนิสัยพอเพียงตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการรายงานผลและสรุปผลของโครงการ การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสม คุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการดำเนินนโยบายเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าเหมาะสม โดยยึดหลักกิจกรรมที่ส่งผลกับตัวนักเรียนมากที่สุด เพื่อที่จะจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดทำโครงการ เพื่อให้เกิดผลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ สอดคล้องกับเป้าหมายของโครงการ สร้างสรรค์คนดีศรีหาดเค็ดด้วยคนดี โมเดล ในนามของโรงเรียนบ้านหาดเค็ดมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี และปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติทั้ง สี่ กิจกรรม ขอขอบพระคุณครับ